ทำไมต้องโหดร้ายขนาดนี้ นี่คือคำพูดที่ออกมาพร้อมกับน้ำตาของยูทูบเบอร์ชื่อดัง คิวเท โอปป้า หรือว่าซิม คิวเท เจ้าของช่องที่มีผู้ติดตามเกือบ สิบ ล้านคน ได้ออกมาโพสต์แจ้งว่าทีมงานผมเป็นโจร ทำให้ในโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นจนเกิดแฮชแท็ก คิวเท โอปป้า พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ตอนนี้ก็มีการดำเนินคดีแล้วอยู่ในขั้นตอนการขึ้นศาล ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อมา ส่วนตัวอยากลองคุย ผมไปเจอข้อมูลมาว่าแบรนด์เนมบางชิ้นก็หายไปปีก่อน บางชิ้นก็หายไปปีนี้ เขาเอาไปขายในเว็บแบรนด์เนมมือสอง นี่คือข้อมูลที่เจอมายังไม่สามารถแชร์ได้ เขาก็สารภาพกับตำรวจแล้วว่าเป็นคนกระทำจริงๆ ทุกข้อกล่าวหาเขาก็ยอมรับ ซึ่งความเสียหายตอนนี้ที่ยื่นฟ้องศาลได้ประมาณ สองแสน บาท ส่วนใหญ่ก็เป็นกระเป๋าแบรนด์เนม เสื้อผ้าอะไรต่างๆที่คนเอาไปก็คือตากล้อง และหลังจากนี้จะดำเนินการถึงที่สุดไหม เจ้าตัวบอกว่าพูดตรงๆ คนที่สำนึกกับผมจริงๆ ผมก็ให้อภัย
ก็คือกลับผมผมผมพูดตรงๆว่าผมกลับมาเป็น พี่น้องที่รักไม่ได้แล้วสำหรับผมนะ แต่เราไม่เสียน้ำตาหรือแบบอะไร ไม่แต่ผม คือผม อ่าใครที่สำนึกผิดจริงๆผมก็ ไม่ได้ไม่ได้อะไรผมก็ให้ให้อภัยตลอดใช่ ซึ่งอ่า นั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขายังไงบ้างแต่เท่าที่ผม ในเวลานี้จุดเนี้ย ยังไม่มีใครติดต่อผมมา แล้วก็ คนที่ถูกจับก็ไม่ได้มีติดต่อผมมาเช่นกันครับผมซึ่งต่อไปก็คือเป็นน้องตัวเล็กสุดครับ เลขา อาจจะเป็นตัดต่อที่ออกไปทำห้องครับผมใช่ ใช่ผมผมผมไม่เอาไปเข้าแล้วผมก็สัญญากับเขาว่าผมจะไม่เอาเรื่องอะไรเพราะว่าเขาเป็นเขาถูกหลอกอย่างอย่างน้อยเขาก็ เขาเป็นคนเดียว ที่มาคุยกับเรา ที่มาคุยกับเราแล้วก็เขาเขาให้ข้อมูลทั้งหมด
ส่วนเรื่องที่มีคนโพสต์ข้อมูลแล้วลบอันนี้อยากบอกทุกคนว่าน้องเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์ คนที่โพสต์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมผมเลย อยากให้เสพข่าวดีๆ ผมแค่อยากเรียกร้องความยุติธรรมเฉยๆ ผมทรมานมากเพราะมองทุกคนเป็นคนในครอบครัว ที่ต้องให้เงินเดือนเยอะสำหรับผมเนี่ยเงินเดือนเงินเดือน หมื่นห้าพัน เนี่ยมันอยู่ยาก และอยากได้อะไรผมก็ support เต็มที่แค่นั้นเลย ผมไม่เคยมองพวกเขาเป็นทีมงาน แต่ผมไม่เข้าใจทำไมต้องโหดร้ายขนาดนี้ จริงๆผมรับเขามาไม่ได้เป็นทีมงานหรือว่าลูกจ้างผมแค่มองว่าพวกเขาเป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เจ้าตัวก็ยังทิ้งท้ายอีกว่านะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่ให้เรื่องนี้เนี่ยมากระทบกับผมในอนาคต ไม่ยอมให้พวกนั้นมาทำลายความรู้สึกผม ส่วนทีมงานที่มาใหม่คงต้องศึกษาไปเรื่อยๆ ตอนนี้รอขึ้นศาลอาจจะใช้เวลาหน่อย ผมอยากให้ทุกคนอยู่ในประเด็นไม่อยากให้นอกเรื่อง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ